Herkese merhaba สวัสดีค่ะทุกๆคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง I C S T I Can Speak Turkish ช่องที่แบ่งปันความรู้ภาษาตุรกีให้กับคนไทยนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะมาตอบคำถามเพื่อนท่านหนึ่งนะคะ ตามนี้เลยนะคะว่าคำนี้แปลว่าอะไรนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูความหมายนะคะ มาฝึกออกเสียงกันก่อนเลย ตัว S A yumuşak G L I K Sağlık อ่านออกเสียงว่า sağlık ตัว yumuşak G ก็คือ G นะคะ ที่มีหมวกหงายอยู่นะคะอ่านไม่เราไม่อ่านออกเสียงนะคะนะคะ sağlık แล้วก็ O L S U N นะคะ ออกเสียงว่า olsun olsun เพราะฉะนั้นวลีนี้นะคะ sağlık olsun sağlık olsun แปลว่าสุขภาพดี ขอให้มีสุขภาพดีนะคะ เราใช้คำนี้นะคะในกรณีที่เราอวยพรเขาในกรณีที่เขาอาจจะเจออะไรที่ไม่ดีมานะคะ เราก็อวยพรว่า sağlık olsun อย่างน้อยก็ยังมีสุขภาพที่ดีนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยทุกอย่างจะเป็นยังไงแบบ bad ยังไง ทุกอย่างจะไม่ดียังไง แต่อย่างน้อยคุณก็มีสุขภาพที่แข็งแรงดีนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากวิดีโอนี้นะคะ ถ้ามีคำถามหรือว่าอยากจะให้ซีมฝึกออกเสียงคำไหน หรือว่ามีคำถามว่าคำนี้ใช้ยังไงนะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วเจอกันวิดีโอต่อไปค่ะ Hoşça kalın.